รวมถึงการใช้ 2 เท้าแล้วก็สกิลพิเศษ 2 สกิลของเขาอีกด้วย ผมมองว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถเปิดไปแล้วคุ้มค่านะครับผมเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับผมสำหรับ waynerooney กองหลังที่ผมแนะนำว่าควรเปิดไปใช้กันมากๆครับผมสกิลพิเศษทั้ง Aerial Force แล้วก็ Fortress ที่ช่วยทั้งลูกกลางอากาศและช่วยภาคพื้นดินผมบอกเลยว่าครบเครื่องมากๆสำหรับ rioferdinand โคตรโกงครับผมตัวนี้ให้ผมมองโดยภาพรวมสำหรับเฟชเชอร์นะครับผมเป็นกลางรับที่ผมมองว่าอีกตัวหนึ่งที่คุ้มค่านะครับถ้าใครที่ชอบตัวตัดเกมมีเกมรับแน่นๆนะครับผมเน้นตัดเกมอย่างเดียวนะครับผมสามารถเปิดเฟชเชอร์ไปใช้ได้เพราะมองว่าให้เก่งมากๆนะผมเป็นกองกลางรับตัว Tier A Tier S ได้เลยนะครับผม Good day Say hi ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NongTlee กันอีกเช่นเคย วันนี้กลับมากับการรีวิวและแนะนำแนวทางการอัพค่าพลังนักเตะในแพ็ค Epic Manchester United นั่นเองครับผมจะเป็นตำนานของแมนยูทั้ง 3 คนเลยนะครับ เริ่มที่ตัวแรกเลยครับผมเป็นทางด้านของ waynerooney มาพร้อม 2 สกิลพิเศษคือ Phenomenal Finishing แล้วก็ Phenomenal Pass นั่นเอง ตัวที่ 2 เป็นทางด้านของ rioferdinand มาพร้อมกับ 2 สกิลพิเศษคือ Aerial Force และก็ Fortress ตัวที่ 3 เป็นทางด้านของ darrenfletcher มีสกิลพิเศษเดียวคือ Phenomenal Pass นั่นเองครับผม ก็เป็นว่านะครับผมอย่าลืมว่าดูกันให้จบคลิปด้วยนะครับ เพราะท้ายคลิปมีสรุปเจ๋งๆ เพื่อประกอบการตัดสินใจให้ได้ฟังกัน แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์อีก 8 ตัวกันเลยดีกว่าว่ามีใครกันบ้างไปดูกันเลยครับผม เรื่องที่ตัวแรกกันเลยครับผมเป็นทางด้านของดีนแฮนเดอร์สันนะครับผมตัวที่ 2 ครับผมแอนโทนีตัวที่ 3 ครับผมมาเซลซาบิเซอร์นะครับผมตัวที่ 4 ครับผมฮาดิบาลไมจบินะครับผมตัวที่ 5 นะครับผมแอนโทนีอีรังกานะครับผมตัวที่ 6 เจมส์การ์เนอร์นะครับผมแล้วก็ตัวที่ 7 ครับผมอารอนวานบิซาก้าแล้วก็ตัวที่ 8 ครับตัวสุดท้ายวาลเวกฮอสนั่นเองครับผมก็เป็นว่าอย่ารีรออย่ารอช้านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูแนวทางการอัพค่าพลังนักเตะกันเลยดีกว่าว่า Epic ของเรานั้นจะสุดขนาดไหนแต่ละตัวค่าพลังจะ bug จะน่าเปิดไปใช้จะเก่งกันขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับผม let's go มาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยครับผมเป็นทางด้านของ waynerooney นะครับผมมาในสไตล์ hole player นะครับผมมาในตำแหน่ง SS หรือหน้าต่ำนั่นเองนะครับผมโค้ชที่ใช้ผมขอใช้เป็นฟาบิโอคาเปโลนะครับผมสไตล์เทคนิค 89 นะส่วนเมดบูใส่เป็น striker ครับผมส่วนแนวทางการนับนะครับเราจะลด dribbling ครับผมลด dex นะครับไปใส่ low ให้หมดครับผมเท่านี้เลยครับผมค่าพลังของ waynerooney จะ max สูงสุดอยู่ที่ 107 นะครับผมค่าพลังที่แตะ 90 มีทั้งหมดอยู่ที่ 8 ค่าพลังนะครับผมคือค่าพลังพวกการเลี้ยงบอลนะครับค่าพลังการทำเกมรุกค่าพลังการจบสกอร์ speed แล้วก็ kicking power นั่นเองส่วนค่าพลังอื่นๆอยู่ในระดับ 80 กลางๆนะครับผมพวกค่าพลังการจับบอลสั้นโยนบอลยาวนะครับผมลูกกลางอากาศลูกตั้งเตะค่า curve balance stamina อะไรต่างๆนะครับผมมาดูที่ความถนัดเท้าก่อนครับผม waynerooney นั้นใช้ 2 เท้าได้ดีโอกาสใช้ก็ดีนะครับผมคือเอาเป็นว่าใช้เท้าซ้ายเท้าขวาได้ดีทั้งคู่เลยส่วนเรื่องตำแหน่งนะครับผมเล่นได้ไม่ว่าจะเป็นกองหน้าหรือ SS ก็ได้นะครับผมแล้วแต่ถนัดแล้วแต่ชอบเลยนะครับ ส่วนเรื่องค่าพลังเป็นกองหน้าหรือหน้าต่ำ hole player ที่ผมมองว่าเลี้ยงบอลคล่องมากๆนะครับผมมีความพลิ้วที่สูงนะครับผมค่าพลังการทำเกมรุกดีเลย จบสกอร์คมนะครับผมจ่ายบอลได้ด้วยนะครับผมสำหรับ waynerooney นะเล่นลูกกลางอากาศได้นะครับข้อเสียมีแค่อย่างเดียวก็คือส่วนสูงเขาอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับผมเพียง 176 เท่านั้นเอง ลูกตั้งเตะเล่นได้ดีครับผมค่า curve ยิงปั่นโค้งได้ดีเลย speed เร็วครับผมทั้งต้นทั้งปลายเลย speed เร็วนะครับผมยิงแรงนะครับยิงนอกกรอบในกรอบดีทั้งหมด ความแข็งแกร่งทางร่างกายพอมีครับผม 77 ไม่ได้ถือว่าน้อยนะครับผมถือว่ากำลังดีเลย balance อยู่ในระดับกำลังดีครับ 84 stamina ถือว่าเยอะครับผม 87 ถ้าให้ผมมองโดยภาพรวมแล้วสำหรับ waynerooney ในร่างนี้นะครับผมเป็น SS Hole Player ที่ผมมองว่า ครบเครื่องในหลาย ๆ ด้านนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงบอลการจ่ายบอลการจบสกอร์นะครับผมหรือพวกเรื่องร่างกาย speed อะไรต่างๆ รวมถึงการใช้ 2 เท้าและก็สกิลพิเศษ 2 สกิลของเขาอีกด้วยทั้งสกิลพิเศษในช่วยในเรื่องการยิงกับสกิลพิเศษที่ช่วยในเรื่องการจ่ายบอลถือว่าเป็น hole player อีกตัวหนึ่งที่ค่าพลังในหลาย ๆ อัน balance กันลงตัวมาก ๆ นะครับผมเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าค่าพลัง max เยอะ มีสกิลพิเศษสวยใช้ 2 เท้าดี ค่าพลัง overall ด้านในสวย เล่นได้ 2 ตำแหน่ง ผมมองว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถเปิดไปและคุ้มค่านะครับผมเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับผมสำหรับ waynerooney โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ ตัวต่อมาเป็นเซนเตอร์ครับผมเป็น rioferdinand มาเป็นสไตล์บิวอัพมาในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็คครับผมโค้ชก็เป็นคนเดิมครับผมฟาบิโอคาเปโลส่วนเม็ด boost ผมจะใส่เป็น shutdown นะครับผมส่วนแนวทางการนับครับเราจะลด defense เหลือสัก 11 ครับผมมันบางอันมันเกินไปนะครับเห็นไหมอ่ะอย่างอัน100นี่เกินไปเยอะเลยเหลือสัก 11 ครับ ปัง แล้วก็เพิ่ม strength ครับเป็น 11 เช่นกัน เพิ่ม dex เป็น 5 นะครับเพิ่ม low เป็น 6 ค่าพลังของ rioferdinand จะ max สูงสุดอยู่ที่ 106 นะครับผมค่าพลังที่แตะ 90 มีทั้งหมดอยู่ที่ 7 ค่าพลัง คือค่าพลังเกมรับทั้งหมดนะครับค่าพลัง header ค่าพลังความแข็งแกร่งทางร่างกาย และก็ค่าพลังจำนั่นเอง ส่วนอีก 3 ค่าพลังอยู่ในระดับ 80 กลางๆเฉียด 90 ก็มีครับผมพวกค่าพลัง speed ต้น speed ปลาย และก็ stamina ครับผม มาดูที่ความถนัดเท้าของ rioferdinand ก่อนครับเป็นเซนเตอร์ที่ ใช้ 2 เท้าได้ไม่ดีแล้วกันนะครับผมโอกาสใช้ก็น้อยนะครับตำแหน่งเล่นได้แค่เซนเตอร์ตำแหน่งเดียวถ้าใครอยากไปเล่นตำแหน่งอื่นก็สามารถสุ่ม หาตำแหน่งเพิ่มได้ครับผมส่วนเรื่องค่าพลังนะครับผมเป็นกองหลังที่มีรูปร่างสูงใหญ่นะครับผมความสูงอยู่ที่ 196 เลยนะครับผมเกมรับดีมากๆ นี่คือถือว่าผมลดมาเยอะมากแล้วนะครับแต่เกมรับยังคงแน่นอยู่เลย เรื่องลูกกลางอากาศไม่ต้องห่วงครับผมมีสกิลพิเศษอย่าง Aerial Force ขอโทษครับเหนือเลย Aerial Force นะครับผมที่ช่วยในการโหม่งลูกกลางอากาศนะครับผมทำให้ค่าพลังเยอะอยู่แล้ว มีส่วนสูงที่ดีอยู่แล้ว รวมกับสกิล Aerial Force เข้าไปอีกทำให้โหม่งได้ดีมากๆครับผม ส่วนเรื่องภาคพื้นดินเป็นกองหลังที่มีเกมรับดีมากนะครับ speed เร็ว ความแข็งแกร่งทางร่างกายเยอะ แล้วก็มีสกิล Fortress นะครับผม ยิ่งเกมนำผมบอกเลย Fortress ทำงาน rioferdinand จะโคตร bug โคตรโหดโคตรอันตรายแน่นอนครับผม ถ้าให้ผมมองโดยภาพรวมแล้วนะครับ เป็นกองหลังที่ผมแนะนำว่าควรเปิดไปใช้กันมากๆครับผม รูปร่างสูงใหญ่ เกมรับแน่นนะครับผมมี speed ที่เร็วนะครับเล่นลูกกลางอากาศได้ดีนะครับผมมีสกิลพิเศษทั้ง Aerial Force แล้วก็ Fortress ที่ช่วยทั้งลูกกลางอากาศแล้วก็ช่วยภาคพื้นดิน ผมบอกเลยว่าครบเครื่องมากๆสำหรับ rioferdinand โคตรโกงครับผมตัวนี้โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้เลย ตัวต่อมาเป็นทางด้านของ Darrenfletcher ครับเป็นตัวสุดท้ายในแพ็คนี้แล้วมาเป็นสไตล์ The Destroyer นะครับผมตัวตัดเกมในตำแหน่ง DMF หรือว่ากลางรับนั่นเองครับผมโค้ชที่ใช้ผมขอเปลี่ยนเป็น Spalletti นะครับผมแล้วก็เม็ด boost ใส่เป็น Dueling ครับ ส่วนในทางการอัพนะครับผมเราจะลด Passing เหลือ 7 พอ เพิ่ม Dribbling เป็น 5 นะครับ แล้วก็ลดทางด้านของ Defense ครับ แล้วก็มาเพิ่ม Strength ครับ ค่าพลังของ Darrenfletcher นะครับจะ max สูงสุดอยู่ที่ 105 นะครับผมค่าพลังที่แตะ 90 มี 5 ค่าพลังนะครับผมคือค่าพลังเรื่องเกมรับทั้งหมดกับ Stamina นั่นเอง ส่วนค่าพลังอื่นๆอยู่ในระดับ 80 เฉียด 90 แทบจะทุกค่าพลังเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นค่าพลังการเลี้ยงบอลการจ่ายบอลสั้นโยนบอลยาวนะครับผมลูกกลางอากาศนะครับ speed แล้วก็ความแข็งแกร่งทางร่างกายนั่นเองครับผม ก็มาดูที่ความถนัดเท้าก่อนนะครับผมสำหรับเฟชเชอร์นะครับเป็นตัวตัดเกมที่ใช้2เท้าได้ไม่ดีนะครับผมคือเอาเป็นว่าเขาใช้เท้าซ้ายเท้าขวาได้ไม่ดีนะครับใช้ได้แค่เท้าข้างที่ถนัดข้างเดียวคือข้างขวานั่นเอง ส่วนเรื่องตำแหน่งนะครับเล่น CM ได้นะครับผมเล่น DM ได้แต่ผมแนะนำว่ายืน DM อย่างเดียวจะดีที่สุดนะครับเพราะเป็น The Destroyer นะหรือจะไปสุ่มหาตำแหน่งเพิ่มไปเล่น Center Back ก็ได้ครับผมเพราะ The Destroyer ก็ติดสไตล์ใน Center เหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องค่าพลังนะครับสำหรับเฟชเชอร์เป็นกลางรับที่ผมมองว่าเขาไม่ได้เด่นเรื่องการเลี้ยงบอลนะครับผมจ่ายบอลได้ดีนะครับจ่ายบอลดีเลยนะครับผมลูกกลางอากาศเล่นได้ดีนะครับเพราะมีส่วนสูงถึง 183 แล้วก็ค่าพลังดีครับผม แล้วก็มีเกมรับที่แน่นหนามากๆครับผมสำหรับเฟชเชอร์มี speed ปลายที่เร็ว speed ต้นอาจจะไม่ได้เร็วมากขนาดนั้นนะครับผมยิงแรงนะครับผม แต่ค่าพลังจบสกอร์นั้นน้อยนะครับผมความแข็งแกร่งทางร่างกายเยอะมากครับ87 เลยแทบจะเท่ากองหลังหลายๆตัวเลยนะครับผมนี่ถ้าไปปรับลดอะไรบางอย่าง ผมบอกเลยว่าเป็น กลางรับที่แน่นมากๆนะครับผมสำหรับเฟชเชอร์ stamina เยอะครับผม 97 ถ้าให้ผมมองโดยภาพรวมสำหรับเฟชเชอร์นะครับผมเป็นกลางรับที่ผมมองว่า อีกตัวหนึ่งที่คุ้มค่านะครับถ้าใครที่ชอบตัวตัดเกมมีเกมรับแน่นๆนะครับผมเน้นตัดเกมอย่างเดียวนะครับผมสามารถเปิดเฟชเชอร์ไปใช้ได้ไปยืนเซนเตอร์ก็ได้เช่นกันครับผมสำหรับเฟชเชอร์ตัวนี้ผมก็มองว่าให้เก่งมากๆนะครับผมเป็นกองกลางรับตัว tier A tier S ได้เลยนะครับผมเพราะเกมรับดีนะครับนี่สมมติเราลดเกมรับนะครับสักประมาณนี้ ไปเพิ่ม strength เขาได้ครับ สมมติ strength ประมาณนี้ เพิ่มพวก speed ก็ได้ครับนี่ ก็จะดีขึ้นมาอีกนะครับหรือจะไปใส่พวก การจ่ายบอลก็ได้นะครับนี่ก็จะทำให้ค่าพลังแต่ละอย่างมันดีขึ้นมานะครับแต่จะลดเน้นไปทางด้านเกมบุกซะมากกว่านะครับผมลดเกมรับไปเพิ่มเกมบุกนะครับ ก็ถ้าให้ผมบอกก็คือเปิดไปใช้ได้เลยครับไม่ต้องกลัวเสียดายทองตัวนี้เก่งมากๆครับผมสำหรับเฟชเชอร์มี skill พิเศษอย่าง Fortress นะครับผมบอกเลยว่าโคตรโกงนะครับตัวนี้โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก่อนอื่นเรามาสรุปท้ายคลิปกันก่อนเลยดีกว่าเริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับผมเป็นทางด้านของ waynerooney นะครับผมตัวนี้ ผมให้เป็นกองหน้าหรือกลางรุก tier S ของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมตัว top เลยเพราะมีความสามารถหลายอย่างนะครับผมค่าพลังสวยมากในเรื่องการเลี้ยงบอลนะครับเกมรุกของเขาค่าพลังสวยมากรวมถึงเรื่องร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็น speed ความแข็งแกร่งทางร่างกายพลังการยิงอะไรของเขาก็สวยนะครับผมสำหรับ waynerooney ใช้สองเท้าได้ดีอีกด้วยนะครับผมแล้วก็มี skill พิเศษช่วยในเรื่องการยิงกับการจ่ายบอลก็ได้นะครับผมสำหรับ waynerooney เล่นลูกกลางอากาศก็ได้นะครับผมหรือจะเล่นลูกตั้งเตะปั่นโค้งอะไรก็ดีทั้งหมดเลยครับผมสำหรับ waynerooney ในร่างนี้นะผมมองเลยว่ามันเป็น กลางรุกหรือจะไปเล่นกองหน้าหน้าคู่ก็ได้นะครับผมที่โกงมากๆเลยสำหรับ waynerooney เพราะว่าเขาค่าพลังดีในทุกๆด้านเก่งในทุกๆอย่างเลยครับผมจบสกอร์คมจ่ายบอลได้เลี้ยงบอลพลิ้ว speed เร็วความแข็งแกร่งทางร่างกายดีใช้สองเท้าดีนะครับผมสำหรับตัวนี้ก็ผมให้ผ่านไปเลยครับผมตัวต่อมาครับผมเป็นทางด้านของ rioferdinand นะครับตัวนี้เป็นเซนเตอร์ที่ผมบอกเลยว่า เป็นเซนเตอร์ที่ผมชอบมากๆนะผมสำหรับrioferdinand นะเพราะว่าเท่าที่ผมดูค่าพลังมาเมื่อกี้นะครับรูปร่างสูงใหญ่มากๆนะครับผมมี skill พิเศษช่วยในเรื่องลูกกลางอากาศกับสกัดบอลภาคพื้นนะครับผม ทำให้เกมรับแน่นขึ้นนะครับผมแต่เกมรับของเขานะครับผมลดไปก็จริงแต่ค่าพลังของเขานั้นสุดมากๆครับผมเกมรับแน่น speed เร็วลูกกลางอากาศเล่นได้ดีความแข็งแกร่งทางร่างกายเยอะมากนะครับผมเป็นกองหลังที่เก่งมากๆครับผมสำหรับrioferdinand นะครับรูปร่างสูงใหญ่นะครับเล่นลูกกลางอากาศได้ดีโคตรๆนะครับเกมรับก็แน่นโคตรๆ speed ก็เร็ว เป็นอีกหนึ่งกองหลังที่ผมบอกเลยว่าเปิดไปนะครับผมยังไงก็ช่วยในยกระดับเกมรับขึ้นมาได้เยอะมากขึ้นแน่นอนครับผมสำหรับrioferdinand ตัวนี้โคตรโกงตัวนี้ผมก็ให้ผ่านไปเลยครับผมตัวสุดท้ายครับผมเป็นทางด้านของ darrenfletcher นะครับตัวนี้ก็ เป็นกลางรับที่ผมมองว่าใครที่เป็นสายชอบตัดเกมนะครับผมชอบกลางรับที่เป็นตัวตัดเกมแน่นๆตัดเกมดีๆสกัดบอลแม่นๆนะครับผมdarrenfletcher ตอบโจทย์มากๆเพราะว่ามีค่าพลังเกมรับที่แน่นนะครับผมเน้นทางด้านการตัดบอลล้วนๆเกมรุกพอมีติดตัวครับผมจ่ายบอลได้ดีนะครับผมลูกกลางอากาศก็พอเล่นได้มีส่วนสูงดีความแข็งแกร่งทางร่างกายเยอะ speed เร็ว stamina เยอะนะครับเล่นได้ตลอดทั้งเกมแน่นอนแล้วก็มี skill พิเศษอย่าง Phenomenal Pass อีกด้วยนะครับผมบอกเลยว่าใครที่ชอบสายตัดเกมสายกลางรับแน่นๆนะครับไม่ต้องเน้นเติมเกมรุกนะครับdarrenfletcher ตอบโจทย์มากๆครับผมตัวนี้ผมก็ให้ผ่านไปเลยครับผม ก็นะครับอย่าลืมว่าการอัพของผมเป็นเพียงแค่ไกด์ให้เท่านั้นทุกคนสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบของตัวเองอัพแบบที่ตัวเองเล่นอัพตามสไตล์ของตัวเองได้เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง NongTlee กันด้วยสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้กราบสวัสดีครับบ๊ายบาย